สวัสดีครับ มื้อนี้งานยุ่งครับผม สวัสดี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ รถไถติดหล่มครับผม พอมาลองงานแรกครับ
หูใส่กัน มันใส่กันที่
อยู่นี่นี่เพิ่นลอกใหม่นะครับผมลอกแต่ว่าลอกได้สองปีล่ะ
เป็นเจียนเสียง เหยียบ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 
บ่เหยียบดอก ปีวังหันนี่ก็ ติดอันสองคันครับ
ที่แม่น้องผู้ใดเนี่ยมาตีติด
ของอันรถลุงไหวกับรถฟอร์ด
บ้องใจโน้นหูก่อน
แค่นี้เลย
หัวใจหูลาย
โซโล่เด้อ โซโล่
ใส่สโลว์ มันบ่แม่นยาวเติบอยู่นะสลี
ได้ใส่ ได้ใส่
ใส่นี่สิบ่ได้บ่
ได้ใส่บ่
มีสลักอยู่บ่เออมีแนวคอยอยู่บ่ แก๊ก เนี่ยนี่คัดใส่นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
มีน้ำบ่ไม่มีน้ำบ่
อยู่อยู่ดอกตัวนี้คือว่า
เกี่ยวกับดึงขึ้นยังไงวะ แล้วรถตกลงแย่ค่ะก็เริ่มแย่
มาเจิมครับผมสงสัยสิหนักทอ ท่านผู้ชม ขั้นหน้านี่การอันตรายนะครับมองยืน มองยืนนี่ยากแข้ง
บ้องไม่บ่
โอ้พกอาวุธเลยบ่ คันนี้เพิ่น เพิ่นเพิ่นติดแนวยกมันนะครับคันนี้ ว้าย ว้าย เกิดแนวนี้
โอ้ยบ่ได้ก็ว่ายังได้
โอ้ย ขอสัมผัสนะครับเป็นจังไดครับบาดนี่
โอ้โห
ผู้บ่าวนนท์คือเก ตาย หน้าหลอกไม่เป็นเหตุนะครับ โอ้ย เอาละ
แค่ที่มันสิน้อยตั้งแต่ก็พอเลย
งานหยาบนะครับผม โอ้ยเริ่มต้นปีวันที่หนึ่ง เดือนหนึ่ง หกได้ละหกห้าบาทนี่ เอาขั้นนี้บ่ลากเขาบอกโน่นบาทนี่
เอาหลอกเอาหลอกที่มาดึงขึ้นเอา
โอ้โห กำลังสังสรรค์ปีใหม่แล้ววังหันครับเก็บลำโพง โทรไปบอกว่ารถติดหล่ม เลียงลงมา
มันมาไปหรอมันติดขาดแล้ว ที่ผ่านนะโดน ติดขาดแล้ว
ลูกปืนแตกขั้นนั่น เหยียบกันฟรีครับ แต่อันนี้ก็จะหาเห็ดไปเรื่อยๆนะครับ
อยู่แล้ว
โอ้ยไปนี้เมื่อ <laughs> ที่ไม่นี่ละมันแห้งพุ่นละอีกสี่ห้าเดือนค่อยขึ้น
เห็นบอกซ้อนยางขึ้นรถมาโก้กัน
อีกสี่ห้า โอ้ย เพิ่นก็ว่าถอยหลังไปได้ว่าหันนี่ ยังเดินหน้าขึ้นมาอยู่ ลูกพี่คอย
พอเจ้านาถึงหลังเบา
เริ่มต้นปีครับผม จังเลยครับ บอกให้
อันนี้ก็ติด
บอกให้หมูมันดึงขึ้นหมูก็มาติดน้ำจ่อยโอ้ย เฮ็ดจังไหนน้อบาดนี้ งานหยาบครับผม ลุงป้าน้าอาเฮ็ดจังไดน้อคอมเมนต์นะครับ ผู้ฮู้ ดิน มัน ข้างเทิงนี่มัน แข็งอยู่นะครับเพราะแต่ ยำลงไปนี่มันสิเละเลยเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะ ดินสมองสร้างบ่ฮู้จังได
เอาหลอกว่าดึงขั้นนี้ขึ้นมาอยู่อ่ะ
นี่ครับเบิ่งทางใต้
เอาหลอกว่าดึงขั้นนี้ หลอกซักนี่
เฮ็ดจั่งใดน้อ
เอามาก่อนนี่
เมียนก็อันอยู่ ฮะ นี่แหละอยู่เฮือนน่ะ
เอามาแนวใดที่เฮ็ดได้
ว่ามันหนักถังลมได้นน
<laughs> กันนั้นนักทอ
คันนั้นหนักทอคันนี้สงสัยสิหนักถังลม โอ้ย
ไปไปไป
แม่นอยู่ดอกมึงใส่ถังลมบ่ตรงนั่นมันเอียงทางพุ่นน้อยหนึ่ง
เออแม่นแล้ว
ใส่พอทรงได้ดิ โอ้ จบข่าว
ไปไปเอามาเอาคันนั้นขึ้นมาดึงคันนี้
เอาหยัง
แขกมันไปเอาอีหยังล่ะลอก
อืมคืออยู่ งานหยาบ ท่านผู้ชม ลุงป้าน้าอา เฮ็ดจั่งใดบาด สามหกคือกันนะครับ คันนี้มือหนึ่ง คันนั้นมือสอง คันนั้นนั่น มือใหม่ครับแต่คันนี้นี่มือเก่าประสบการณ์เต็มที่
เอ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ใส่เฮ็ดเส้นคักเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่อยากรีวิวหลายบาดนี้ อยากอายลุงป้าน้าอาแท้น้อบาดนี้
เอฟซีว่าไถหน้าให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
แกนี่ตัวเอามาไทยเบิ่ง เอฟซีผู้ใดบอกมาเด้อมาเอาขึ้นซอย
มาเอาขึ้นซอยเด้อ
เอฟเอฟซี ว่าอยากเบิ่งอันพอใส่ไถบ่ว่าซั่น
มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย เอาเด้อไผย่องลงไถบาดนี้
ตาลิโตนแล้วงานแรกก็ติดแหกมันเลยพี่น้องเอ้ย
มาเอาขึ้นซอยกันเด้อครับบาดนี้ งานแรกแหก
เออ
สวย
ของเขาจมไว้ก่อนก็บ่ติด
มันเหนียวตัวนี้
มันเอาหน้าดินออกเลย
นี่บ่
สองปีอ่ะสองสามปี
รถดำที่เรามาลากรถดำแห้งๆนั่น
เต่านี้
<laughs> เอารถดำไปยืนอยู่เถียงคุณแม่
ยืนตึ้งคุณยังไข่เนาะนน ยืนตึ้ง
กูพูดเลยกูได้แกนเนาะดึงถอยหลังเนาะ
แม่นอยู่
ว่าจะเอาหน้าดึง
โอ้ย
ที่แรกก็ว่าสีดึงถอยหลังว่า
เดี๋ยวสิมีคลิปต่อไปอยู่ดอก ลุงป้าน้าอาบัดนี้
มันหนามากเลย
คลิปนี้ เป็นตาเมื่อยแท้บ่น่ามาเลยบ่นน
หนาเลย
ผิดพลาดดู
ตายแล้วว่าแม่งานเขาถ่าอยู่บ่นุ่นก็ได้
เอิ้น
หยุดมือนี้
บ่โอ้ยใครอยู่
ไข่อยู่
ใครอยู่นุ่นเอ้ย
หมดไป
กินปลาก่อนจังเมื่อ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพาลงเล่นน้ำก่อนจังเมื่อ
แม่บักนี่
ไปหาปลาถาเขามึงนั่น
ไปหาแนวกินถ่าเขา
ไป
มองเขามาอยู่ได้แก้ว อันนั้นก็ยัง
เฮ็ดเล่นบ้าบ่มึง
เขาหาประสบการณ์มึงบ่ฮู้
แม่นดอก
ของมึงนั้นหน้าตุ่ม
งาเหนียว
เออลงเลิกรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งในที่ละลูก
อันนั้น ร้องเพลงบ่ทันอิ่มอยู่พาเพิ่นลงมา
ไหมไทย
<laughs> ไหมไทย
โอ้ย หูบ่กูลงมาหยัง กูปวดหัวนำร้องเพลงบ่ถืกดนตรีแฮงเนี่ย
<laughs> ร้องเพลงผิดคีย์
บ่แม่นนักดนตรีเล่นคีย์ผิดหน่อยเดียว
เนาะ อันพิมพ์พิมพ์เนื้อเพลงก็บ่ถืก
พิมพ์พิมพ์ตัวหนังสือเพลงกับผิดแหม เพิ่นร้องถืออันคนพิมพ์อันเพลงผิดเฮ็ดหลาย ในคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเว้านัวม่วน ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่
โอ้ยพวกเฮ็ดดนตรีเฮ็ดแนวใดวะ
คิดว่าสิขึ้นครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจังมาเบิ่งตอนลากขึ้นอีกเบิ่ง
โอ้ย